มีใครรู้จักผลไม้ชนิดนี้บ้างครับ มีหนามเหมือนทุเรียน แต่มองไปมองมามันเหมือนป่าปักกระเป้า หน้าตาแปลกประหลาดแต่เขามีสรรพคุณสูงมากครับ ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วยเบาหวานได้เป็นอย่างดีเลย
ผมอาจารย์เปลี่ยนดีน้อย
ครับ
อยู่ที่โรงแรมปัวแฮปปี้รีสอร์ทครับ
ครับ อาจารย์เปลี่ยนสอนอยู่ที่ไหนครับ
อ๋อตอนนี้เกษียณแล้วเมื่อก่อนสอนอยู่ที่โรงเรียนปัวครับ
อ๋อใครเป็นลูกศิษย์อาจารย์คอมเมนต์มานะฮะ <laughs> อาจารย์ครับ อันนี้คือผลไม้อะไรครับทำไมมันเป็นสีส้มแล้วมีหนามๆอย่างนี้
อันนี้ก็เรียกฟักหนามนะครับ
ฟักหนาม
ครับฟักหนาม
อ๋อบ้านเราเรียกฟักหนาม
ครับ ครับ
นะครับ อันนี้คือกินยังไงอะครับ อาจารย์
แล้วแต่ว่าจะเราไปใช้ ในด้านสมุนไพรด้านไหนครับตั้งแต่ยอดของมันก็ผัดได้นะจะมียอดครับจะมียอด
อ๋อ ครับ อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ที่แตก ที่แตกใบใหม่เนี่ย ใบ
อ๋อ
ก็สามารถจะรักษาได้หลายโรคนะครับโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของระบบ
อ๋อ
เบาหวานความดันตรงนี้แหละครับ
โอ้โหแสดงว่าเป็นผลไม้ที่ดีต่อผู้ป่วยเบาหวานนะฮะลดระดับน้ำตาลในเลือดความดันกินสดๆได้ไหมครับ
ครับ ได้แต่มันไอ ตัวยาบางตัวเนี่ยอาจจะไปใช้ ความร้อนอะไรหน่อยนึงครับแต่ว่าถ้ากินสดก็ได้ครับ
อ๋อ บางอย่างจะต้องใช้ความร้อนในการกระตุ้นให้ยามันออกฤทธิ์นะฮะมาเดี๋ยวเรามาดูเนื้อด้านในกันดีกว่านะครับว่า
ครับผม
ข้างในเนี่ยเป็นยังไงยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะอันนี้ไม่แน่ใจว่าเราสามารถจิกได้หรือเปล่า
มันทิ่มมือไหมอะ
โอ้มันแข็งอ่ะ
แข็งเราต้องมีมีดเลย
มันแข็งมาก มันแข็งมากเรานึกว่ามันแบบว่าสามารถผ่าได้เลยนะ เดี๋ยวเราลองไปเอามีดผ่ากันดูดีกว่านะฮะไป วันนี้แม็กซ์สดจากสวนนะครับเดินทางมาที่ปัวแฮปปี้รีสอร์ทครับวันนี้แม็กได้มาหาท่านอาจารย์เปลี่ยนนะครับแล้วมาที่รีสอร์ทอาจารย์บอกเลยว่าอาจารย์น่ารักมากๆครับต้อนรับแม็กแบบอย่างอบอุ่นเลยแถมพาเดินชมทั่วรีสอร์ทเลยครับรีสอร์ทของอาจารย์แต่ละที่นะครับก็มีผลหมากรากไม้แปลกๆเยอะมากๆครับแนวคิดของอาจารย์ก็น่ารักมากเลยครับอยากให้คนที่มาพักผ่อนเนี่ยได้เห็นผลไม้แปลกๆนะครับรวมถึงยังเอาเม็ดพันธุ์เนี่ยหรือต้นกล้านะครับไปส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกเพื่ออนุรักษ์ไว้ด้วยครับอย่างเช่นกระท่อมตัวนี้นะฮะอาจารย์ก็แจกจ่ายให้กับชาวบ้านนะครับเอาไปปลูกเพื่อทำเป็นยาสมุนไพรครับจริงๆเนี่ยมีอีกเยอะมากเลยครับรับรองว่าทุกคนเนี่ยไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแต่แม่ขออุบไว้ก่อนนะเดี๋ยวครั้งหน้าจะมาถ่ายให้ดูครับส่วนคลิปนี้เดี๋ยวเราไปผ่าไอ้ลูกมีหนามสีส้มอันนี้กันดีกว่าครับแม็กนั่งอยู่ใต้ต้นมะเดื่อยักษ์ โอ้โห ดูใกล้ๆใหญ่มาก นี่ เห็นแล้วอยากแบบเอาไปจิ้มน้ำพริกกินเลยนะแล้วโคตรดกเลยอ่ะดูสิ ใหญ่มากเลยครับนี่ถ้าสุกดีน่าจะฉ่ำนะ มาแต่เดี๋ยวเรามารีวิวตัวนี้กันดีกว่าครับนี่ลูก ฟักหนามหรือว่า ฟักข้าวครับแต่ละจังหวัดเรียกว่าอะไรลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะแม็กยังไม่เคยกินเลยครับเดี๋ยวมาลองผ่าดูเนื้อด้านในกันครับมา เนี่ย ผมเปลือกมันแข็งมาก นะครับมาชืบคิดว่าด้านในมันจะต้องเป็นไง
เหมือนเสาวรสไหมอ่ะ
เออว่ะมันน่าจะเหมือนเสาวรสนะมันน่าจะเหมือนเสาวรสนะฮะนี่พอดีคุณครูท่านคงติดธุระอยู่นะฮะ โอ้โห แข็งมาก นี่แม็กไม่เคยกินเลยอะไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไงอะ ถ้าใครรู้คอมเมนต์บอกแม็กหน่อยตอนนี้เลยนะฮะว่าเขาไปทำอะไรกินกันบ้างนะครับมา ชืบ ไม่เคยเห็นเลยนะเกิดมาเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยนะครับตัวนี้เฮ้ยมันผ่าไงอะหรือว่าเราจะต้องผ่าลงไปทั้งหมดเลยปะ ฮะ
ไม่รู้เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกัน
เอามา1 2อ๋อ
เขาต้องผ่าอะไร
มันเป็นอย่างนี้อะ
นี้
ฮะ
เขาต้องผ่าครึ่งอีกแบบ
อันนี้คือสุกหรือยังอะ
อย่าง
ยังเหรอ
แก่แล้ว
แล้วเวลากินกินยังไงอะ เวลากิน <laughs> เวลากินกินยังไงมีใครรู้บ้างครับ อาจารย์ครับแล้วอย่างนี้มันกินได้หรือยังครับนี่ที่ผมผ่ามา
ยังครับ
ยังเนาะ
ครับคือถ้าจะไปต้มอะไรก็ได้แต่ว่าถ้าจะกินสดเนี่ยต้องให้มันสุกกว่านี้หน่อยนึงครับ
ครับ อ๋อสามารถทานสดได้แต่ต้องสุก
ครับให้มันสุกกว่านี้ ครับครับสุก
ถ้าอย่างนี้เราจะเอาไปทำอะไรกินดีครับ
อ๋ออันนี้ก็ไปต้มไปแล้วเพื่อเป็นยาหรือจะเป็นปั่นเป็นน้ำเป็นอะไรได้หมดนะครับ
อ๋อไปปั่นเป็นน้ำเดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่าไหมอ่ะขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับวันนี้ที่ให้แม็กนะฮะมีโอกาสมาเยี่ยมชมรีสอร์ทอาจารย์แล้วก็มาดูพืชผักผลไม้ครั้งหน้าแม็กขอมา
ปั่นเป็นน้ำ ครับครับครับ ครับ
อีกทีนึงนะครับ
ได้ครับเจอกันครับครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณมากครับ
นี่คือฟักข้าวครับ แต่ละจังหวัดก็จะมีหลายชื่อเรียกมากๆครับ อย่างเช่น แพร่เรียกว่ามะข้าวครับ ปัตตานีเรียกว่าขี้กาเครืออ้าวจังหวัดไหนเรียกว่าอะไร คอมเมนต์บอกกันมาเลยนะครับ ฟักข้าวมีถิ่นกำเนิดตั้งแต่จีนตอนใต้ครับ รวมถึงพม่าไทยลาวเขมรเวียดนามมาเลเซีย ฟิลิปปินส์บังกลาเทศ ฟักข้าวนะครับก็มีสรรพคุณสูงมากครับ ยอดอ่อนหรือผลอ่อนนะครับ สามารถนำมาต้มครับให้ผู้ป่วยเบาหวานทานเนี่ยช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดครับเมล็ดสุกๆสามารถทานได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นดิบแบบนี้อย่าเพิ่งทานนะครับ เพราะว่าเขามีสารพิษครับ ต้องเอาไปต้มผ่านความร้อนก่อนนะครับ สารพิษตัวนี้จึงจะหายไปครับ ฟักข้าวเนี่ยมีประโยชน์ตั้งแต่ยอดผลรากต้นเนี่ยประโยชน์เยอะมากครับ เช่น ช่วยบำรุงปอดครับ ช่วยถอนไข้พิษขับเสมหะ แก้ริดสีดวง แก้อาการปวดข้อ ถอนพิษได้รักษาฝีได้ โอ้โห ประโยชน์เยอะมากครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเม็ดไทย .com ครับ เมนูวันนี้ที่แม็กจะทำก็เป็นฟักข้าวปั่นครับ เอาฟักข้าวนะ ไปต้มในน้ำเดือดแบบนี้ครับ ให้สุกได้ที่
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงยังไม่เคยกินเลยนะมาแบบต้มครับจริงๆแบบนี้เขาไปแกงส้มได้ด้วยนะนี่ ว่ารสชาติจะเป็นไง
เหมือนแฟงเหมือนฟัก
ฮะ เนาะเหมือนพวกฟักพวกแฟง
เอาฟักข้าวที่ต้มเรียบร้อยแล้วนะครับใส่ลงไปในเครื่องปั่นครับแม็กจะปรุงรสชาติด้วยเสาวรสเท่านั้นนะครับจะไม่ใส่เครื่องปรุงใดๆเพื่อสุขภาพล้วนๆครับเติมน้ำแข็งอีกสักนิดนึงครับเพิ่มความเย็นสดชื่นเสาวรสและฟักข้าวนะครับมีสรรพคุณช่วยลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดครับและป้องกันการอุดตันของเส้นเลือดในสมองและหัวใจจึงดีต่อผู้ป่วยเบาหวานและคนที่ต้องการดูแลรูปร่างมากๆครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับน้ำปั่นฟักข้าวผสมเสาวรสหน้าตาดีมากๆครับเดี๋ยวแม็กจะลองเอาไปให้คุณแม่ชิมนะครับ
เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับน้ำฟักข้าวปั่นพร้อมกับเสาวรสซาบิกินไหม <laughs> เดี๋ยวขอลองชิมก่อนดูซิว่าจะเป็นอะไรไหม <laughs> เดี๋ยวจะเอาไปให้แม่กินด้วยครับขอชิมก่อนนิดนึงนะ มันไม่ต้องปรุงอะไรแล้วอร่อยแล้ว แม่วันนี้มีอะไรมาให้กินรู้จักไหมเอ่ยว่าลูกมีหนามๆแบบนี้คืออะไรลูกอะไรรู้จักไหม
ที่ก่อนอยู่กำแพงเป็นลูกอะไรนะลูกข้าวไม่ใช่เหรอ
ข้าวที่ไหนล่ะข้าวมันก็ต้องอยู่ในทุ่งในนาสิ
เอา
ทุเรียน <laughs> ใช่ทุเรียนไหม
ไม่ใช่อะ
ฮะไม่ใช่อ่ะเรารู้ไหมว่าลูกอะไร
ลูกข้าวอะ
นี่ขนาดอายุขนาดนี้อายุอานามขนาดนี้แล้วยังไม่รู้จักเลยนะ
นี่
<laughs> มันคือ ฟักหนามหรือว่าฟักข้าว ตอนนี้หนูเอาฟักข้าว พอดีที่เราได้มามันยังไม่สุก หนูก็เลยเอาไปต้มแล้วเอามาปั่นเป็นน้ำแบบนี้ให้แม่กิน
หนูทดลองยาอีกแล้ว
ลองดูอันนี้ไม่ได้เติมเครื่องปรุงอะไรเลยนะใส่แค่
จริงเปล่าเกต
จริงไหมเกส
จริง
ใส่แค่เสาวรสลงไปเพื่อเพิ่มรสชาติแล้วก็ให้มันมีความหอมนิดนึง
ชิมก่อนชิมก่อน
ลองชิม
เปรี้ยว
<laughs> เปรี้ยวเสาวรส
ขนลุกเลยเปรี้ยว
<laughs> หนูไม่ได้เติมน้ำตาลไม่ได้เติมอะไรเลย
แต่กินเหล้าขาวมา5-6 แป้งแล้วกินอีกหน่อยนึง
<laughs> อันนี้ไม่ต้องบอกเขาก็ได้นะ <laughs> อร่อยไหมรสชาติเป็นไง
อร่อยแต่มันเปรี้ยว